รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสุดพิเศษ เวลาของการฟังธรรมะในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับรายการพุทธปัญญาภิรมย์
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นเหนือไปยังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งจะเป็นที่ใดนั้น ขอเชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ธรรมสัญจรวันนี้เราขอนำทุกท่านเดินทางสู่ภาคเหนือกันบ้าง โดยเราไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อทัศนศึกษาอย่างสถานที่ที่น่าสนใจ อีกทั้งเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการไหว้พระทำบุญร่วมกันนะคะ จุดหมายแรกของเรามากันที่วัดศรีสุพรรณซึ่งตั้งอยู่บนถนนวัวลาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บริเวณโดยรอบเป็นที่ตั้งของชุมชนหัตถกรรมช่างหล่อ และหัตถกรรมเครื่องเงิน ซึ่งถือเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินเลื่องชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภายในวัดมีอุโบสถเงินแห่งแรกของโลก ที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ ที่จะอนุรักษ์เครื่องเงินของชุมชน ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างออกไป
เป็นโบราณสถาน ที่ได้สร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมของชุมชน วัดศรีสุพรรณซึ่งต่อยอดด้วยภูมิปัญญาหัตถกรรมเครื่องเงิน แต่ที่สำคัญวัตถุประสงค์ในการสร้างโบสถ์หลังนี้ มี3ประการก็คือประการที่1เพื่อเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธปาฏิหาริย์และทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ก็สำเร็จแล้ว ประการที่2เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชุมชนหัตถกรรมเครื่องเงินถึงแม้ว่าช่าง จะล้มหายตายจากไปโบสถ์หลังนี้จะอยู่ไปในอนาคต500 ปี ก็ถือว่าเป็นชุมชนเครื่องเงินที่ยังยืนหยัดอยู่ ในการหลงเหลือภูมิปัญญาชาวบ้านในอนาคตและที่สำคัญประการสุดท้ายก็คือ โบสถ์หลังนี้เป็นสื่อสอนธรรมที่เรียกว่าน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็บทพระราชนิพนธ์มหาชนก สอนเรื่องวิริยะอุตสาหะ มาประดับตรงหน้าอุโบสถเป็นเรื่องราวของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และที่สำคัญในอุโบสถยังมี GPS สู่ความสุขสู่พระนิพพานซึ่งสิ่งต่างๆที่ทางวัดร่วมกับชุมชนหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้สนับสนุนก็เพื่อ กิจกรรมในชุมชนเป็นนำร่องเพื่อจะนำ องค์ความรู้ที่เรียกเป็นมรดกของประวัติศาสตร์ณอดีตมาสู่ปัจจุบันอย่างสร้างสรรค์
นอกจากความสวยงามแล้ว ยังมีเรื่องของความเป็นสิริมงคล นั่นก็คือพระประธานที่อยู่ภายใน ชาวบ้านเรียกกันว่าพระเจ้าเจ็ดตื้อ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่สร้างขึ้นจากเนื้อทองสำริดขนาดกว้าง3 ศอก สูง4 ศอก นับเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางวัดศรีสุพรรณได้มีกฎห้ามผู้หญิงเข้าไปภายในอุโบสถเงินโดยเด็ดขาด แต่มีการจัดพื้นที่ให้ได้สักการะขอพรบริเวณด้านหน้าแทนค่ะ บริเวณโดยรอบยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายให้ผู้มาเยี่ยมเยือนได้มาสักการะขอพร ซึ่งล้วนสร้างสรรค์จากเครื่องเงินทั้งนั้นเลย สาธุ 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 ภายในวัดศรีสุพรรณยังมีวิหารซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาโบราณสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2342 และได้ทำการปฏิสังขรณ์โดยการผสมศิลปะร่วมสมัยเพิ่มเข้าไป แต่ยังคงอนุรักษ์รูปแบบดั้งเดิมเอาไว้อยู่ จุดหมายต่อไปเราจะขอชวนทุกท่านมาร่วมบุญถวายผ้าป่าสามัคคีที่วัดเด่นสรีศรีเมืองแกนหรือวัดบ้านเด่นกันต่อนะคะ
ที่นี่วัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำบุญแล้วก็ฟังธรรมะจากครูบาเทืองกันนะคะ
ที่แห่งนี้คณะของเรานำโดยคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ประธานกรรมการบริหารบริษัท cpall จำกัดมหาชนรวมถึงผู้บริหารและพนักงานได้เดินทางมาร่วมบุญกันเป็นประจำทุกปี สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ขอทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาและรับอานิสงส์แห่งบุญในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ สาธุ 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 วันนี้นอกจากจะได้ทำบุญถวายผ้าป่าสามัคคีให้แก่วัดบ้านเด่นแล้วเรายังได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระครูไพศาลพัฒนโกวิทหรือครูบาเทืองนาถศรีโลเจ้าอาวาสวัดบ้านเด่นซึ่งจะขอเชิญทุกท่านรวมสดับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี ตลอดถึง เป็นเวลาแถม ที่หมู่เฮาตั้งหลายได้มาสู่ยัง มงคลสถานวัดบ้านเด่นที่นี่ ปากันมาสร้างบุญสร้างบารมีธรรม ทอดผ้าป่า โดยเฉพาะณวัดบ้านเด่นที่นี่ บริษัท cpall จำกัดมหาชน 7-Eleven ได้มาทอดเป็นประจำทุกปี เพื่อจะมาทนุบำรุงยังพระพุทธศาสนาณสถานที่นี้ เหมือนปีนี้ ผ้าป่าสามัคคี ก็ได้น้อมนำยังจตุปัจจัยไตยวัตถุธรรม เพื่อเป็นเจ้าภาพร่วมปิดทอง องค์พระประธาน พระเจ้าตนหลวงตาคำซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยโลหะทองเหลือง มีหน้าตักกว้างถึง10 เมตรกึ่ง มีความสูงถึง17 เมตร ก็นับว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวงของวัดบ้านเด่น เจตนาในการสร้างบุญสร้างบารมีในครั้งนี้ ก็เพื่อจะ ปิดทององค์พระพุทธรูปให้สำเร็จตลอดถึง ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นต้น มนุษย์คนเฮาเกิดมา ในฐานะที่เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์โลกอันประเสริฐสุด คนเราเป็นมนุษย์ประเสริฐสุดตรงที่ไหน ก็ตรงที่มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดี ประเสริฐตรงที่มีโอกาสได้สร้างประโยชน์ ประเสริฐตรงที่มีโอกาสได้บำเพ็ญบารมีธรรม อันมีทานบารมี ศีลบารมีภาวนาบารมีเป็นต้น อันนี้คือความประเสริฐของมนุษย์ ที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย ถึงแม้ว่ามนุษย์จะเป็นสัตว์ประเสริฐในโลกเฮานี้ ก็ประเสริฐตรงที่บุญบารมี คุณงามความดีคุณประโยชน์ เฮาทั้งหลายนั่งณที่นี้ เรามีอายุมั่นขวัญยืนจนถึงวันนี้ได้ ก็เพราะบุญบารมีคุ้มครองปกห่มรักษา ถ้าเฮาหมดบุญเฮาก็หมดลมหายใจ ถ้าเฮาหมดลมหายใจก็คือเราหมดบุญ หมู่เฮาทั้งหลายที่ยังมีอยู่ณวันนี้ ก็เพราะมีบุญเพราะมีลมหายใจอยู่ เวลาที่เหลือนี้เป็นเวลาที่เอาไว้สร้างบุญสร้างบารมี เป็นเวลาที่เอาไว้สร้างคุณงามความดี ตลอดถึงเป็นเวลาที่เอาไว้เตรียมตัวให้พร้อม ในการเดินทาง อันนี้คือ เฮาจะได้เปรียบกับบุคคล ที่บ่ได้คิดสร้างบุญบ่ได้คิดสร้างบารมี บางคนมีเงิน มีฐานะแต่บ่มีความศรัทธา บางคนมีเงินมีฐานะแต่บ่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมี บางคนมีเงินมีฐานะบ่มีโอกาสที่ได้สร้างอนุสรณ์ชีวิต ตลอดถึงสร้างประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา บ่ได้มีโอกาสสร้างประโยชน์ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นกำสั้นๆเหล่านี้อยากให้ทุกคนคิดว่า เรามีโอกาส ตลอดถึงเรามีโอกาสที่เหมาะสม เวลาที่เราเหลือแต่ละคนนี่บางคนก็เหลือ10 ปี20 ปี30 ปี40 50 ปีเป็นต้น เฮาตั้งหลายผ่านวิกฤตที่น่ากลัวที่สุด ก็คือผ่านวิกฤตของโควิดมาได้ หลายคนต้องลาภาคจากไป เพราะโรคภัยเหล่านั้น แต่หมู่เฮาที่อยู่ได้ถึงปัจจุบันเฮาผ่านมาได้ เฮาพ้นวิกฤตการณ์เหล่านั้นมาได้ อันนี้เพราะบุญที่เฮาทำไว้ ตลอดถึงบุญคุ้มครองรักษาเฮา เพราะฉะนั้นเวลาที่เฮาเหลือนี่ เฮาต้องเอาให้แก่ตัวเก่าตัวเองเฮาให้เยอะๆโดยเฉพาะณวันนี้เวลาทำบุญอยากให้คนอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีปัญญา อันนี้ต้องเอามาเป็นอันดับหนึ่ง สองขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ อันนี้ต้องมาเป็นอันดับสอง อันดับอื่นๆนั่นแล้วแต่โยม แต่บางคนนั้นเวลาทำบุญนั้นจะอธิษฐาน ขอให้โชคดีอย่างเดียว ขอให้รวยให้รวยอย่างเดียว บางคนก็ขอให้ การงานหน้าที่ดีอย่างเดียวแต่บ่ได้คิดถึงว่าคนเราถ้ามีสติอันนี้สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง คนเราถ้ามีสติแล้วอยู่รอดปลอดภัย เดินเหินอันนี้ก็ย่อมปลอดภัย ถ้าคนเอาขาดสตินี่เดินเหินมันก็อาจจะหกจะล้มประมาทพลาดพลั้งได้ อันนี้สติต้องมาก่อน อันต่อมาคือปัญญา เมื่อเรามีสติแล้วมันก็ย่อมมีปัญญา ปัญญานี่เอาไว้แก้ปัญหาทุกอย่าง คนจะมีปัญญาได้เพราะคนนั้นแก้ปัญหาเป็น คนมีปัญญาได้เพราะมีความสามารถในการแก้ปัญหา คำว่าปัญหานี่เป็นคู่กับตัวปัญญา คนที่มีปัญหา ก็ย่อมมีปัญญามาช่วยแก้ไข คนที่แก้ไขปัญหาได้อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นปัญญา ผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นตัวปัญญานี่ต้องมาเหมือนกับทุกวันนี้เราแก่เราชรา เราต้องรู้ตัวว่า เราเป็นคนแก่แล้วแต่หลายคนนี่ปฏิเสธบ่ชอบว่าความว่าแก่ ครูบาว่าเราแก่แล้วแต่บางคนนี่ชอบคำที่ตรงข้ามคำว่าแก่ บางครั้งมาเห็นครูบาบอกเอ๊ะพระครูบาทำไมดูหนุ่มขึ้นกว่าเดิมครูบาผู้วิเศษเท่านั้นนะที่มันจะหนุ่มกว่าเดิมมันต้องแก่ทุกคน แต่เป็นคำพูดภาษาไทยที่ดูสุภาพเหมือนเห็นลูกศิษย์ว่าโอ้ดูแข็งแรงดูหนุ่มกว่าเดิมนะอันนี้เป็นแค่คำพูดแต่จริงๆแต่มันเป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นความแก่นี่มี เหมือนกันทุกคน เราต้องยอมรับนะ เจ็บโน่นเจ็บนี่เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหูเจ็บตาอันนี้มันมีเหมือนกันทุกคน แต่ บ่จำเป็นต้องไปพูดถึงมันอันนี้ทุกคนถามพระครูบาครูบาจะตอบว่าสบายไว้ก่อน ทั้งที่ก็ยังมีบางอย่างที่มันต้องซ่อมแซมแต่เราต้องบอกว่าสบาย ใครถามว่าป่วยไข้นี่จะไม่ต้องเอามาพูดอันนี้เราต้องพยายามให้กำลังใจตัวเอง บ่มีไผที่จะให้กำลังใจตัวเราได้ นอกจากเจ้าของมัน คนอื่นนั่นเป็นแค่ตัวประกอบแต่ตัวเฮานั่นเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเฮาเฮาต้องให้กำลังใจตัวเองตลอดอย่าซ้ำเติมเรื่องอดีตที่ผ่านมา ตลอดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่าซ้ำเติมมันพยายามให้กำลังใจอันนี้วิกฤตเป็นโอกาสได้อันนี้วิกฤตที่ทำให้เป็นโอกาสได้ บุคคลที่จะแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ก็คือบุคคลที่มีปัญญาแล้วเป็นบุคคลที่มีบุญแล้วคนถ้าบ่มีบุญนั้นวิกฤตคือวิกฤตแต่ไม่มีโอกาสคนถ้ามีฐานอันดีคือมีบุญมีบารมีคำว่าวิกฤตนั้นสามารถทำให้เป็นโอกาสดีๆได้ อันนี้คือตัวแรกที่เราควรพิจารณาว่า เราต้องเป็นผู้เจริญซึ่งสติเป็นผู้เจริญซึ่งปัญญาอย่าซ้ำเติมตัวเองตลอดถึงให้พยายามให้กำลังใจตัวเองตลอดอันต่อมานั้นสุขภาพอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ สุขภาพนี่เราต้องให้มันดีสุขภาพกายก็ต้องดี สุขภาพของจิตใจนี่ก็สำคัญคนทุกวันนี่จิตใจอ่อนแอ จิตใจบ่เข้มแข็ง สุขภาพจิตบ่ค่อยดี เลยบ่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง เลยไปต้องพึ่งสายอื่นๆที่เขาเรียกกันในปัจจุบันนี่ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปพึ่งผู้มีฤทธิ์มีเดช อันนี้มันก็เลยทำให้บางอย่างงมงายไป เพราะอะหยัง เพราะบ่ได้ใช้ปัญญาที่แท้ ตลอดถึงพลังจิตกำลังจิตใจนั่นบ่มี เป็นคนอ่อนไหวอ่อนแอ อันนี้สำคัญณปัจจุบันนี้ จิตใจเราต้องเข้มแข็ง อันนี้ถ้าเรามัวแต่เอาว่าอายุแก่นั่นมันจบหมดอะ บ่อยากทำอย่างละ แต่ถ้าเรายังเข้มแข็งด้วยใจ อันนี้เราพยายามทำ เห็นลูกศิษย์แต่ละคนในบริษัท cpall แต่ละคนนั้นอายุเยอะสูง แต่ทุกคนนั่นมีความสามารถ อันนี้ครูบายังดีใจแทนว่าบางคนนี่60ขึ้นหมดแล้ว นี่ยังแข็งแรงโดยเฉพาะจิตใจนะ บ่ย่อท้อ พยายามที่ทำให้ถึงที่สุด คนที่ทำได้นี่คือคนปฏิบัติได้นะ คนที่ท้อแล้วบ่ทำนี่คือคนที่บ่ปฏิบัติ เขาต้องเข้มแข็งแบบนี้ สติดี ปัญญาดี แต่สุขภาพเป็นธรรมดา มันต้องรักษา ต้องปรับปรุงตลอดถึงต้องซ่อมแซม เหมือนบ้าน เหมือนเรือนที่เก่าแล้ว เราซ่อมประตู บางครั้งก็ต้องซ่อมหน้าต่าง ซ่อมหน้าต่าง อาจจะซ่อมเพดาน อันนี้มันย่อมซ่อมไป อันนี้เราบ่ต้องตกใจของเรื่องของสุขภาพ แต่เราต้องเสริมให้มันดี ซ่อมแซมให้มันดี เราต้องยอมรับความแก่ ตลอดถึงความสึกหรอของสุขภาพเรา อันนี้จิตใจถึงจะเข้มแข็ง มาได้ มาเชียงใหม่มาได้ แต่ถ้าพูดถึงสุขภาพนั้น ก็คงอยู่บ้านอย่างเดียว ถ้าคนเราท้อนะ อันนี้ครูบาพยายาม ให้กำลังใจตัวเองตลอดว่า เราต้องทำได้ หลายคนถามว่าครูบาจะสร้างวัดจะหยุดเมื่อไหร่ ครูบาตายเมื่อใดหยุดเมื่ออั้น อันนี้พูดคำง่ายๆนะ บางคนถามหรอ หลายคนจะถามเรื่องหยุดสร้าง บางคนก็ว่า เอ๊ะ ทำไมสร้างแต่วัตถุ อันนี้คำถามนี่จะมีเยอะ ครูบาว่าโยมไปอินเดียไปทำไม ถ้าโยมไม่ไปกราบวัตถุที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานที่แสดงปฐมเทศนา เป็นวัตถุทั้งนั้น ครูบาพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างไว้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า อันนี้เราไปกราบวัตถุ แม้แต่ฝรั่งคนต่างชาติมาเมืองไทย ไม่ได้มาดูตึกที่ไหนครูบาว่าแต่ละคนมาดูวังมาดูวัด อันนี้สังเกตวัดพระแก้วเอ่ยวัดพระเชตุพนวัดแจ้งวัดอรุณเป็นต้น อันนี้แม้แต่มาเชียงใหม่ ทุกคนก็ต้องมาวัดพระธาตุดอยสุเทพ มาวัดพระสิงห์ ตลอดถึงมาวัดบ้านเด่นเป็นต้น อันนี้ก็เพราะวัตถุทั้งนั้น
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังมีนัดกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเป็นหนึ่งมีสิ่งดีๆมาร่วมแบ่งปันค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำสารธรรมจากหนังสือธรรมะดับทุกข์โดยพระราชวชิรธรรมวิเทศมาให้พินิจกันสักนิดค่ะ ต้องมีสติรู้เท่าทันความต้องการที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ และมีธรรมะของพระพุทธองค์คอยกำกับชีวิต การศึกษาที่ถูกต้องจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง การปฏิบัติที่ถูกต้องจะนำไปสู่ความสุขความเจริญที่แท้จริง คนเราจะโกรธจะเกลียดกัน เพราะไม่มีโยนิโสมนสิการ คือไม่มีการคิดโดยแยบคาย โดยมีเหตุผลถูกวิธี ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างดีแล้ว อย่าถอย มองโลกให้ไกล ดูจุดหมายปลายทางให้ไกล แล้วไปให้ถึง ของดีที่สุดที่เราจะให้โดยไม่ต้องเปลืองเงินทอง คือรอยยิ้ม ความรัก เมตตา และอภัย บัณฑิตคนดีทั้งหลาย เป็นที่ต้องการในโลก เพราะความดีของบัณฑิตทำให้โลกเป็นสุข ไม่ควรดูถูกว่าเล็กน้อย ไม่พลอยประมาทโดยขาดความเพียร เขาจะนินทาก็เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าเราเข้าใจได้ ทำใจได้ ก็สบายใจ หากคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งดีๆที่อยากจะร่วมแบ่งปันกับทางรายการ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ โดยส่งมายังรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address yokwa7@gmail.com ค่ะ
เชื่อว่าสาระธรรมหลากหลายที่ทางรายการนำมาฝากจะสามารถช่วยให้ทุกท่านค้นพบคำตอบในชีวิตได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาคุณผู้ชมทุกท่านให้มีความสุขทุกวินาทีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ